What I Eat in a Week หลังจากผ่าฟันคุดกินอะไรบ้าง มื้อแรกเรากินเป็นต้มเลือดหมูที่ซื้อมาจากโรงพยาบาลนะคะ เราแบ่งใส่ถ้วยน้ำมากินนะคะ เพราะว่ากินไม่หมด มื้อแรกที่กินคือเจ็บปากมาก แทนที่เราจะซื้อโจ๊กมากิน แต่ว่าเราเลือกต้มเลือดหมู คือตอนแรกอะเราไม่คิดว่ามันจะปวดขนาดนี้นะคะ แล้วเราอยากกินต้มเลือดหมูเลยซื้อมากินสรุปกินไม่ได้นิดเดียว เพราะว่าเคี้ยวไม่ไหวค่ะ ทุกคนเราแนะนำเป็นโจ๊กนะคะ มื้อแรก มื้อที่สองแม่เราไปตลาดพอดีก็เลยซื้อโจ๊กมาให้นะคะ มื้อเช้าของวันที่สองก็ยังเป็นโจ๊กอยู่นะคะ โจ๊กที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานก็แช่ตู้เย็นมาอุ่นเอานะคะทุกคน
เช้านี้เรากินเป็นโจ๊ก คน โจ๊กอันนี้แม่เราซื้อมาให้จากตลาดเมื่อวานแล้วก็แช่เย็นทิ้งไว้
มื้อกลางวันเริ่มกินไปทั่วนะคะ ก็จะมีตับลวก ปลาทูทอด แล้วก็โอนิกิริ ของหวานเรากินเป็นชาเขียวเฉาก๊วยที่ซื้อมาจาก ซี เจ นะคะ
มื้อเย็นนี้เราก็จะกินเป็นผัดมาม่าทุกคน เช้าวันนี้เราจะกินเป็นไข่ต้มนะทุกคน คือสองวันแล้วยังไม่หายปวดเลย วันนี้จะกินแค่รองท้องให้กินยาก่อน ปกติเราไม่กินข้าวเช้าขนาดนี้ ข้าวเช้าเราก็จะเป็นประมาณนี้
ข้ามมาที่มื้อเย็นกันเลยทุกคน เรากินเป็นพะโล้นะคะ ส่วนมื้อกลางวันเราไม่ได้กิน เพราะว่าออกไปข้างนอกมาแล้วทำธุระจนลืมเลย
มื้อนี้เรากินเป็นไข่พะโล้เราราดเนยทุกคนเพราะเรา แบ่งมากินนะคะ
กินข้าวกันแล้วก็จะกินหัวปลีที่เราเก็บมาเมื่อเช้าแล้วทุกคน แล้วก็นี่เราทำน้ำพริกปลากระป๋องแบ่งมากินหน่อยนึง แล้วก็จะมี ไข่เจียว แล้วก็ มะละกอต้ม มื้อนี้พอไปเยอะหน่อยแล้วกินเป็นข้าวต้มกับไข่เค็ม แล้วก็มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็ลูกชิ้นปิ้งนะคะทุกคน แล้วก็มีไข่ดาวอีกหนึ่งฟอง มื้อเช้าเรากินง่ายๆนะคะ เป็นข้าวต้มกับ ไข่เค็มแค่นั้นเลย แล้วก็วันนั้นเรากินแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ วันสุดท้ายก่อนตัดไหมเรากินเป็นห่อหมกหัวปลีใส่ปลานิลที่เราทำเองนะ